นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ แสงเทียนส่อง2,000 ปีที่พ่อจุด ใกล้ จะดับสิ้นสุดลงแล้วหนอ หากว่าเจ้า ยังโง่เขลา เบาปัญญา อีกไม่ช้า เทียนคงดับทับคำพี พุทโธ สัพพัญญุตญาโน ธัมโม โล กุตตโร วาโร สังโฆ มะคา ภะลาโท จา อิ เตตังรัตนา ตายัง เอตัสสะ อนุภาเว นะ สัพพะ ทุกขา อุปัตตวา อันตรายา จะนาสันตุ สัพพะ โส ที ภาวันตุ โน กุ ศลใดใดก็สร้างหมดทุกอย่างบันดาลมี กุศลนั้นข้าขอพลีแด่ทวยเทพายุดา ขอเทพอินทิราเครื่องคำนับและบูชา ปราโมทโมทนาส่วนบุญญาที่แบ่งปัน หนึ่งเหล่าอิมุญาตที่ราชามนุษย์อัน พระบิดรมารดานั้นจงมีส่วนด้วยทุกคน ข้าพเจ้าได้ตั้งจิตเพื่ออุทิศกุศลผล แด่หมู่เปตาชนซึ่งล่วงลับไป แล้วนั้น ขอทานทั้งหลายนั้นรับบุญฉันแล้วเบิกบาน ผลของคุณรำคาญสุขสำราญนิราศภัย ผลของคุณรำคาญสุขสำราญนิราศภัย อัญชลี วันทา
อภิวาทพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
อัญชลี วันทา
อภิวาทพระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
อัญชลี วันทา
อภิวาทพระสงฆ์เจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
อัญชลี วันทา สาธุ
มุมนี้สว่าง ทางนี้สงบ อยากพบพระธรรม <laughs> เห็นใจไปอื่นบ้างไหมเวลาฝาดอยู่
เห็นค่ะ
มีเหมือนกันใช่ไหม
มีค่ะ
แล้วเป็นไงพอรู้ว่าไป
ก็กลับมาได้ค่ะโอ้ยวันนี้มันต่างกับเมื่อวาน
กลับมา อ่าฮะ
เมื่อวานเนี้ย
เมื่อวานเป็นไง
มันเอามันเหมือนค่อนข้างจะสงบไม่ค่อยรู้อะไรข้างนอก
อ๋อ
แต่เดี๋ยวเล่าเมื่อวานก่อนดีกว่า
ได้
พอโยมกลับไปที่เรือนนะคะ โยมก็ มันเกิดความรู้สึกว่ารูปเนี่ย โอ้โหยมันหิวมันหมดพลังงานมันเหม
อ๋อ เออื
อนน้ำมันหมดแบบโอ้ย
เดี๋ยว
ขีแบบไฟแดงขึ้น
ถามนิดนึงว่ามันรู้ไหมมันหิวที่ไหน
รู้ค่ะมัน รู้ว่าหิวที่ท้องแต่ว่าความรู้สึกว่ารูปเนี่ยมันหมดพลังงานแล้วเนี่ยมันทั้งตัว
อ่า อ๋อ อ๋ออย่างนั้นใช่นะ
ใช่ค่ะแล้วก็เออต้องไปกินแล้ว
อ๋อ
มันเป็นครั้งแรกนะที่รู้สึกว่า
ต้อง
เออกินแก้ทุกหิวแต่ก่อนนี้ไม่รู้สึกเลยรู้สึกว่า
อ๋อ อ๋อ
กินแล้วก็เพื่อแบบมันเพลิดเพลินคือ
อ่า มันต้องเห็น
แม้จะหิวนะคะแต่ก็รู้สึกว่าเออเดี๋ยวเราไปกินแล้วเราจะเพลิดเพลิน
อ่า อ๋อ
แต่คราวนี้เนี่ยมันรู้สึก
ตอนนี้มันหิว
โอ๊ย มันหิวแล้วมันหมดแรงแล้วมันจะต้อง
อ๋อ อืม อ่า
รูปนี้มันต้องเติมพลังงานให้มันแล้ว
โอ้อาการน่าเป็นห่วง
<laughs> โอ้ยแล้วโยมก็
<laughs> อ่า
ตลอดทั้งวันเลยโยมก็สามารถ
อ่า
ทำความรู้สึกตัวได้แบบโอ้ย
อ่า บางทีทุกข์อ่ะมัน เปิดโอกาสให้มาเจริญสติปัฏฐานได้นะ
ค่ะโอ
มันเห็นโทษเห็นภัยเนี่ย
้ โห
ที่ต้อง เกิดมาในสังสารวัฏนี่แหละต้องแก้ทุกข์อยู่ทุกวันนี่แหละ
ค่ะ
แล้วทำไงถึงจะออกจากทุกข์ไม่ต้องมาเกิดแก่เจ็บตายอีก ไม่ต้องมาสร้างสังสารวัฏอีก เอาหลังจากเห็นอย่างนั้นแล้วมาเวลาอาหารมามีอาหารหรือเปล่า
โอ้ก็ มันก็ มีค่ะ ก็ไม่ได้ ไม่มีความรู้สึกเพลิดเพลินอะไรเลย
เนี่ยแหละเพราะมันเห็นทุกข์ไง
ไม่มีเลย มีแต่เอาพอรสพอตักรสมีรู้รสเข้าปาก
อ๋อ
มันก็ทำความรู้สึกตัวได้แต่ก่อนนี้โยมไม่เคยเลย
อ๋อนี่เนี่ยทุกข์เนี่ยมันช่วยให้เกิดความรู้สึกตัวได้
โยมไม่เคยเลย
เมื่อก่อนมันเพลินไงตัณหามันทำงานอยู่
และ
มันก็เลยรู้สึกตัวไม่ได้
ไม่ได้เสียงอะไรเห็นอะไรเนี่ยพอได้ได้กลิ่นพอได้
อ่า อ่า
สัมผัสได้แต่รสนี่ไม่เคยได้เลย
อ่านั่นแหละมันเพราะมันเห็นเป็นสุขสบายเพลิดเพลินอยู่ไง
ใช่
มันไม่เห็นทุกข์หรอก ใช่ไหม ตัณหาไม่ชอบทุกข์ มันชอบสุขสบายเพลิดเพลิน แล้ว หมดปิ่นโตยัง
หมดแล้ว
รู้ไหม
แบบ
แต่ละคำรู้ใช่ไหม
แบบไม่
เอาแล้วตอนอิ่มรู้ไหม
มันก็ไม่เชิงอิ่มอะค่ะก่อนอิ่มเนี่ยนะมันก็รู้สึกว่าเบื่อไม่อยากทานแล้วว่า มันแบบรู้สึกเออพอแล้วอะแต่ทั้งที่ยังไม่ค่อยอิ่มอะแต่ว่า
อ๋อ
เออ
เอาอีกสัก 3-4 คำแล้วก็อิ่มแล้วก็ดื่มน้ำ1 แก้วนั่นแหละพอด
ก็ไม่แล้วมันีก็วางแล้ว
นั่นแหละ เนี่ยมันไม่เหมือนก่อนเมื่อก่อนมันเพลินจนหมดปิ่นโตเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้ยังไม่ทันหมดปิ่นโตเลยมันพอแล้วรู้แล้ว
พอแล้ว
นะ
แล้ว
แค่นี้เดี๋ยวได้เรียนรู้กับเขา
มื้อกลางวันก็เป็นแบบนี้ค่ะ ไม่ได้เพลิดเพลินเลย
มันจริงๆแล้วมันจำเป็นต้อง
อ๋อ
กิน
ใช่แต่มันมีเพลินมันแอบเพลินอยู่นิดนึง มันมีแอบเพลิน
เอ๊ะมันแอบเพลินยังไงเนาะ
ก็คือตอนอาหารอะไรก็ไม่เพลินแต่พอตอนที่มันมีกล้วยปิ้งอะค่ะ
อ๋อ
โอ้มันแอบเพลินมันแอบชอบใจเออ
ยังใช้ส้อมอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่ใช้มือ
ไม่ค่ะ
อาตมาใช้มือเลยนะ ว่าส้อมไม่ถูกใจไม่สะใจพระเดชพระคุณ <laughs>
มือมันเลอะ มันใช้ส้อมแล้วก็เลยแบบ
เอาแล้วไงต่อ
แล้วก็คือทั้งวันนั้นน่ะ คือแต่ต้องจริงๆแล้วต้อง ต้องขอบพระคุณพระอาจารย์ที่ส่ง ของ YouTube อะค่ะที่ของ
อ๋อ
มันทำให้โยมแบบโอ้ยหูตาสว่างขึ้นมาเลย
ใช่ อ๋อ เดี๋ยววันนี้จะนัด9 โมงเช้านะ นี่ที่โรงอุโบสถเพราะวันนี้ท่านอ้อมก็จะกลับ
อ๋อค่ะ โอ้
เดี๋ยวมีเวลาว่างก็ไปสนทนาต่อสนทนาเรื่องนี้แหละ
โอ้ ค่ะ
แล้วอย่าลืมแล้วกัน
<laughs> โอ้อันนี้มันประทับใจไม่ลืม
<laughs> เนี่ยจะไม่ลืมใช่ไหม
ค่ะอันนี้ มันไม่ธรรมดาโยมก็เลยไม่ลืม
ใช่เพราะปกติเรา อ่านด้วยความเพลิดเพลิน
ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้มันไม่เพลินหรอกเพราะว่ามันเห็นทุกข์ นะแล้ว สติปัฏฐานหรือวิปัสสนาเนี่ยมันต้องเห็นทุกข์ ถ้าเพลิดเพลินสุขสบายเพลิดเพลินตัณหามันทำงานอยู่มันไม่รู้หรอก ความรู้สึกตัวก็ไม่รู้มันคนละอย่างกันก็เรียนรู้ทั้งสองอย่างนี่แหละ
อาจารย์คะ โยมรู้สึกเสียดายความเพลิดเพลินอันนั้นน่ะ
โอ้ยไม่ต้องหรอกมันเป็นกรณีศึกษาเรียนรู้เพราะว่าเขายังรู้ไม่ได้ปัญญาเขายังรู้ไม่ได้ เขาก็ต้องเพลินไปอย่างนั้นก่อน แล้วต่อไปเดี๋ยวเขาก็มาอีกไม่ต้องกลัวแล้ว
เหรอคะโอ้โห
เดี๋ยวเขาก็มาอีกเนี่ยอย่างพอมาอยู่ตรงเนี้ยปิ่นโตมาแล้วนะ มันก็ใจมันก็นึกไปแล้ว อันนี้เอาไว้ก่อนก็ได้นะเดี๋ยวมีประชุมธรรมสนทนาธรรม
ค่ะ ค่ะ
ไปกินข้าวก่อน
ค่ะ
แล้วก็ไปเรียนรู้กันใหม่เดี๋ยวมันก็มาอีกไม่ต้องกลัวหรอกเพราะเพื่อนซีเราอ่ะไม่ไปไหนหรอกเดี๋ยวมันก็มา เนี่ยมันมาตั้งแต่ก่อนจะเอ๊ะมาแล้วมั้งปิ่นโตมีอะไรกินบ้าง อันไหนอร่อยบ้างนะ ตาก็ดูมือก็ตักปากก็เคี้ยวใจก็คิดนั่นแหละสูตรสำเร็จของเขาละตัณหา วันนี้ก็เอาเท่านี้แหละ
ค่ะ
สาธุเดี๋ยวไปเรียนรู้ต่อไป